เพราะเรื่องดีๆมีทั่วทุกมุมโลก รับฟังข่าวเชิงสร้างสรรค์ เติมฝัน ปั้นแรงบันดาลใจ ในรายการเป็นเรื่องเป็นราว ผู้ดำเนินรายการ วัชรินทร์ คันธชา ทางวิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz คุณกำลังฟังเป็นเรื่องเป็นราว ช่วงอยากรู้
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ เรื่องราวที่ดิฉันวัชรินทร์ คณชาจะหยิบจับมาเล่าสู่กันฟังเป็นเรื่องราวที่ บอกเล่า90แล้วก็ให้เป็นความรู้เล็กๆให้เป็นความสุขน้อยๆนะคะในการเริ่มต้นวันที่ คุณจะต้องเจอกับสิ่งที่หนักหนาตลอดทั้งวันนะคะเรื่องราวที่จะหยิบมาพูดคุยกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ พัฒนาหยิบเอาจุดขายของบ้านโซลาร์เซลล์มาเป็นจุดขายให้สำหรับลูกบ้านนะคะก็เป็นความพยายามในการที่จะทำให้เมืองไทยมีแหล่งพลังงานทางเลือกเพิ่มขึ้นนะคะโดยการเปิดเผยของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เกษราธัญลักษณ์ภาคนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท SENA ดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชนหรือ SENA ผู้พัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ ชั้นนำทั้งแนวราบและก็แนวสูงบอกว่าจากความสำเร็จในการพัฒนาโครงการหมู่บ้าน ใช้พลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาบ้านที่อยู่อาศัยหรือว่า solar rooftop นะคะเต็มรูปแบบรายแรกของไทยซึ่งปัจจุบันได้รับความสนใจจากผู้บริโภคมากขึ้นเนื่องจากช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ลดค่าครองชีพนะคะหลังจากแนวโน้มค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติจะมีเพิ่มมากขึ้นนะคะโดยคาดว่าจะมีการปรับค่าไฟในรอบปลายปีนี้ขึ้นอีกประมาณ40สตางค์ต่อหน่วยก็จะส่งผลให้ค่าไฟขึ้นเป็น 4.40 บาท 4 บาท 40 สตางค์ ต่อหน่วยแล้วก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นในอนาคตนะคะดังนั้นการติดตั้งโซล่าทำให้ทุกบ้านช่วยลดรายจ่ายโดยเฉพาะในส่วนของค่าไฟที่เพิ่มขึ้น อย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังช่วยให้ ส่วนนี้เนี่ย ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในยุคพลังงานแพงด้วยนะคะปัจจุบันเนี่ยโครงการของ SENA ได้ติดตั้งระบบโซล่ารูฟท็อปทุกโครงการทั้งประเภทบ้านที่อยู่อาศัยคอนโดมิเนียมบริเวณที่ส่วนกลางโดยมีบริษัท SENA โซล่าเอเนอร์ยีจำกัดบริษัทในเครือที่ดำเนินธุรกิจเพื่อติดตั้งให้คำปรึกษาและก็บริการหลังการขายอย่างครบวงจรค่ะโดยมีการมุ่งเน้นใช้เทคโนโลยีการออกแบบโดยวัสดุที่มีคุณภาพเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งมีบ้านที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วจำนวน47 โครงการค่ะ แบ่งเป็นแนวสูง 22 โครงการ แนวราบ 25 โครงการ รวมแล้วกว่า 700 หลังคาเรือน คิดเป็นการผลิตไฟฟ้ากว่า 2,000 กิโลวัตต์ โดยทำโมเดลเป็นกรณีศึกษาความคุ้มค่าของการติดตั้งโซลาร์ค่ะ โดยกรณีของบ้านที่มีการติดตั้งขนาด 3 กิโลวัตต์ เป็นขนาดมาตรฐานใช้งานทั่วไป จะมีการแบ่งกลุ่มผู้ใช้เป็น 3 กลุ่ม ก็ประกอบไปด้วยกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มที่ทำงานที่บ้านหรือว่า work from home นะคะ มีอัตราเฉลี่ยการใช้ไฟจากโซล่าอยู่ที่ 3.5 ชั่วโมงต่อวันหรือ 116.5 ชั่วโมงต่อเดือนค่ะ โดยคำนวณบนพื้นฐานของอายุการใช้งานแผงโซล่า 25 ปี แล้วก็มีสัญญาซื้อขายไฟฟ้าอยู่ที่ 10 ปี ซึ่งได้คำนวณค่าไฟฟ้าปัจจุบันอยู่ที่ 4.40 บาทต่อหน่วยนะคะ โดยคาดการอัตราเพิ่มขึ้นค่าไฟฟ้าปีละ 2% สามารถประหยัดค่าไฟฟ้าได้ 742,036 บาทค่ะ พร้อมทั้งยังสามารถขายไฟฟ้าส่วนที่เหลือเป็นเวลา 10 ปีตามสัญญารับซื้อไฟฟ้าที่หน่วยละ 2.20 บาทนะคะ สามารถสร้างผลตอบแทนได้ 34,492 บาท ซึ่งจะทำให้เกิดความคุ้มค่าโดยรวมทั้งการประหยัดรายได้จากการขายไฟฟ้าทั้งสิ้นอยู่ที่ประมาณ 772,528 บาทค่ะ กลุ่มที่2นะคะจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มเด็ก กลุ่มคนทำงานนอกบ้าน กลุ่มนี้จะมีอัตราเฉลี่ยการใช้ไฟฟ้าจากโซล่าอยู่ที่ 2.5 ชั่วโมงต่อวัน หรือ 97.5 ชั่วโมงต่อเดือนนะคะ โดยคำนวณบนพื้นฐานของอายุการใช้งานแผงโซล่า 25 ปี แล้วก็จะมีสัญญาการซื้อขายไฟฟ้าอยู่ที่ 10 ปี ซึ่งได้คำนวณจากค่าไฟฟ้าปัจจุบันที่ 4.40 บาทต่อหน่วย โดยคาดการณ์ว่าอัตราเพิ่มขึ้นค่าไฟฟ้าปีละ 2% จะสามารถประหยัดค่าไฟฟ้าได้ 621,018 บาทค่ะ พร้อมยังขายไฟฟ้าส่วนที่เหลือเป็นเวลา 10 ปีตามสัญญารับซื้อไฟฟ้าอยู่ที่ราคา 2.20 บาท ต่อหน่วย สามารถที่จะสร้างผลตอบแทนได้ 45,540 บาท ก็จะทำให้เกิดความคุ้มค่าโดยรวม ทั้งการประหยัดแล้วก็รายได้จากการขายไฟฟ้าทั้งสิ้นอยู่ที่ 666,558 บาทนะคะ กลุ่มสุดท้ายค่ะ เป็นกลุ่มของคนทำงานนอกบ้าน จะมีอัตราการใช้ไฟฟ้าจากโซล่า1ชั่วโมงต่อวันก็คือค่อนข้างน้อยนะคะ หรือ 63 ชั่วโมงต่อเดือน โดยคำนวณบนพื้นฐานของการใช้งานแผงโซล่า 25 ปี แล้วก็จะมีสัญญาการซื้อขายไฟฟ้าอยู่ที่ 10 ปี ซึ่ง คำนวณจากค่าไฟฟ้าปัจจุบันที่ราคา 4.40 บาท ต่อหน่วยมีการคาดการณ์อัตราเพิ่มขึ้นค่าไฟฟ้าปีละ 2% สามารถที่จะประหยัดค่าไฟฟ้าได้ที่ 401,273 บาทพร้อมทั้งยังขายไฟฟ้าส่วนที่เหลือเป็นเวลา 10 ปีตามสัญญารับซื้อไฟฟ้าที่ 2.20 บาท ต่อหน่วยนะคะสามารถสร้างผลตอบแทนได้ที่ 72,864 บาทจะเกิด ความคุ้มค่าโดยรวมทั้งการประหยัดและรายได้จากการขายไฟฟ้าทั้งสิ้น 474,137 บาทค่ะอย่างไรก็ตามค่ะคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.ก็ได้เปิดโครงการ Solar Rooftop ภาคประชาชนรอบใหม่ปี 2565 ประเภทบ้านที่อยู่อาศัยที่มีขนาดกำลังการผลิตตั้งแต่ไม่เกิน 10 กิโลวัตต์โดยจะรับซื้อไฟฟ้ารวมไม่เกิน 10 เมกะวัตต์แบ่งเป็นการไฟฟ้านครหลวง หรือกฟน.เนี่ย 5 เมกะวัตต์แล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกฟผ. นะคะ 5 เมกะวัตต์แล้วก็อัตรารับซื้อราคา 2.20 บาท ต่อหน่วยซึ่งลูกบ้านเสนาจะได้ประโยชน์จากการขายไฟฟ้าจากที่เหลือใช้ได้อีกด้วยนะคะโดยเสนาเนี่ย เตรียมยื่นขอสิทธิ์ให้ลูกบ้านที่พร้อมเสนอขายไฟฟ้าส่วนเกินภายใต้โครงการดังกล่าวโซล่าภาคประชาชนรอบแรกเนี่ยกำหนดรับซื้อไฟส่วนเกินที่ 1.68 บาท ต่อหน่วยซึ่งเสนาได้ขอยื่นสิทธิ์ให้ลูกบ้านเพื่อขายไฟฟ้าใน 6 โครงการค่ะจำนวนกว่า 216 รายคิดเป็น 430 กิโลวัตต์แล้วก็ในปี 2565 ได้เปิดโซล่าภาคประชาชนรอบใหม่รับซื้ออีกไม่เกิน 10 เมกะวัตต์แล้วก็เพิ่มอัตรารับซื้อไฟส่วนเกินอยู่ที่ 2.20 บาท ต่อหน่วยซึ่งจะส่งผลดีดังนั้น โครงการของเสนาเนี่ยก็เตรียมยื่นขอสิทธิ์ให้กับลูกบ้านในรอบใหม่เหมือนกันนะคะนี่ก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรพลิก หาจุดขายให้กับโครงการอสังหาซึ่งเป็นโครงการที่ดีนะเพราะว่านอกจากจะมีพลังงานทางเลือกให้ใช้แล้วเนี่ยเมื่อใช้ไม่หมดก็สามารถขายคืนได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกสักข่าวนึงนะ น่าจะทันน่ะ เป็นเรื่องของการลงทะเบียนรับสิทธิ์ลดค่าน้ำค่าไฟระยะเวลา1ปีเต็มสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐลงทะเบียนง่ายมากนะคะโดย การประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยเขาเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีเงื่อนไขในการใช้สิทธิ์ ลดค่าน้ำค่าไฟระยะเวลา1ปีเต็มนะคะโดยสิทธิ์แรกเนี่ยจะให้แก่ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ1ครัวเรือนใช้ได้เพียง1สิทธิ์นะคะผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์ที่สำนักงานกปภ.นะคะการประปาส่วนภูมิภาคหรือว่าลงทะเบียนด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ register pwa.co.th นะคะหรือเป็นเว็บไซต์ที่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เคยลงทะเบียนแจ้งสิทธิ์ไว้แล้วกับการประปาส่วนภูมิภาคไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะโดยค่าน้ำประปาที่ได้รับสิทธิก็คือค่าน้ำประจำเดือนตุลาคม 2564 จนถึงเดือนกันยายน 2565 โดยใบแจ้งค่าน้ำเดือนพฤศจิกายน 2564 จนถึงเดือนตุลาคม 2565 รวมระยะเวลาแล้วคือ 12 เดือน แล้วก็ สนับสนุนวงเงินค่าน้ำประปาไม่เกิน100บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะตามจำนวนเงินที่ใช้จริงกรณีที่ใช้น้ำประปาเกิน100บาทแต่ไม่เกิน315บาทจะได้รับการสนับสนุนวงเงินค่าน้ำจำนวน100บาทหากมีการใช้น้ำประปาเกิน315บาทจะไม่ได้รับการสนับสนุนวงเงินค่าน้ำประปานะคะผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนแล้วสามารถชำระเงินค่าน้ำประปาที่สำนักงานการประปาส่วนภูมิภาค สาขาหรือชำระเงินผ่านช่องทางรับชำระของการประปาส่วนภูมิภาคได้ตามปกตินะคะ กรมบัญชีกลางจะจ่ายเงินคืนให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่องกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะคะหรือว่าช่อง e-money ตั้งแต่เดือนธันวาคม 2564 เป็นต้นมาหรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ PWA Contact Center 1662 นะคะนี่สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ใช้น้ำไม่เกินเดือนละ315 บาทนะคะ เดี๋ยวพักครู่หนึ่งค่ะกลับมาในช่วงหน้าเรื่องเล่าจากต่างประเทศรอคุณผู้ฟังอยู่ค่ะ
คุณกำลังฟังเป็นเรื่องเป็นราวช่วงอยากเล่า
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของเป็นเรื่องเป็นราวนะคะเรื่องราวจากต่างประเทศที่จะหยิบมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยเป็นเรื่องของ ชาติยุโรปเนี่ยเขาพยายามที่จะ พยายามหาพลังงานเชื้อเพลิงทางเลือกนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายการบินถ้าคุณผู้ฟังติดตามในเรื่องของสถานการณ์โลกสถานการณ์เศรษฐกิจ วิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ฟังจะเห็นว่าสายการบินของสแกนดิเนเวียนเนี่ยเขา ล้มละลายนะแล้วเขาก็ให้ ทางศาล สหรัฐเนี่ยช่วยพิทักษ์ทรัพย์เขาหน่อยนะ สายการบินเนี่ยเขาก็ได้มีการเตือนบริษัทน้ำมันให้เร่งพัฒนาเชื้อเพลิงทางเลือกนะคะโดย สายการบิน บริษัทน้ำมันรายใหญ่ ก็เร่งพัฒนาเชื้อเพลิงทางเลือกที่มีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมการบินเพื่อให้บรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์เป็นเรื่องของ สิ่งแวดล้อมด้วยเป็นเรื่องของการหาพลังงานใหม่ๆเข้ามาใช้ด้วยนะคะสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าอุตสาหกรรมการบินจำเป็นต้องทุ่มเงินลงทุนมหาศาลค่ะเพื่อพัฒนาเชื้อเพลิงการบินที่ยั่งยืนในขณะที่ปัจจุบันประสบปัญหาขาดแคลนอุปทานทั้งยังราคาแพงกว่าเชื้อเพลิงเครื่องบินดั้งเดิมอย่างมากค่ะก็ เขาบอกว่าเนี่ยเป็นโอกาสถ้าเกิดไม่ลงทุนหรือไม่ลงมือทำตอนนี้แล้วเนี่ยมันจะส่งผลต่อการบินในระยะยาวนะคะโดยนายวิลเลียมวอลผู้อำนวยการสมาคมการขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศ IATA นะคะก็บอกกับผู้สื่อข่าวหลังจากการประชุมในกรุงโดฮานะคะเขาบอกว่าเนี่ยเป็นโอกาสทางธุรกิจนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันมาเป็นเชื้อเพลิงอีกต่อไปเพราะว่าวัตถุดิบมากมายที่สามารถมาใช้ผลิตเชื้อเพลิงที่มีความยั่งยืนได้สำหรับอุตสาหกรรมการบินเชิงพาณิชย์นั้นมีสัดส่วนการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทั่วโลกอยู่ที่ประมาณ 2% นะคะโดยการพัฒนาเชื้อเพลิง SAF หรือว่า เชื้อเพลิงการบินที่ยั่งยืนเนี่ย จากการใช้วัตถุดิบเช่นน้ำมันปรุงอาหารมูลสัตว์มีแนวโน้มที่จะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการหนุนให้สายการบินบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ได้นะคะ มาดูอีกเรื่องนึงนะคะเป็นเรื่องจากญี่ปุ่นเหมือนกันเป็นเรื่องของ ความพร้อมของญี่ปุ่นในการใช้สารสกัด CBD นะคะ ญี่ปุ่นไม่ใช่สวรรค์สำหรับกัญชาเพราะว่ามีกฎหมายที่เข้มงวดการใช้ยาเสพติดชนิดนี้ถือเป็นตาบาปล้าวลึกค่ะรัฐบาลเดินหน้าควบคุมการเสพกัญชาให้เข้มงวดยิ่งขึ้นไปอีกแต่ยอมรับการใช้สารสกัด CBD นะคะว่าเป็นประโยชน์นะคะที่คลับแห่งหนึ่งในกรุงโตเกียวนะคะไอ ทาคาฮาชินักเต้นวัย 33 ปีแล้วก็เพื่อนฝูงกำลังเคลิ้มกับ CBD สารสกัดกัญชาที่ไม่มีฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์นิยมทั่วโลกและกำลังมาแรงในญี่ปุ่นนะคะ CBD เนี่ยขายในรูปของบุหรี่ไฟฟ้าเครื่องดื่มหรือขนมในคาเฟ่พิเศษร้านค้าสุขภาพหรือแม้แต่ในร้านค้าสนามบินหลักของกรุงโตเกียวค่ะบริษัทวิจัย Vision Graph ในกรุงโตเกียวประเมินว่าอุตสาหกรรม CBD ของญี่ปุ่นเนี่ยมีมูลค่าประมาณ59ล้านดอลลาร์ในปี 2562 เพิ่มขึ้นจาก3ล้านดอลลาร์ในปี 2558 และรัฐบาลเนี่ยก็กำลังหารืออนุมัติยาที่ได้จากกัญชาที่หลายประเทศอนุมัติไปแล้วสำหรับรักษาโรคอย่างเช่นโรคลมบ้าหมูรุนแรงแม้มีความสนใจถึงประโยชน์ของกัญชาต่อสุขภาพแต่ญี่ปุ่นก็ยังไม่อ่อนข้อให้กับการใช้อย่างผิดกฎหมาย การจับกัญชาทุบสถิติในแต่ละปี มีการห้ามสูบนอกบ้านด้วยนะคะแต่ว่า ปัจจุบันประเทศที่ผ่อนคลายกฎหมายการใช้กัญชามีมากขึ้นตั้งแต่แคนาดาไปจนถึงแอฟริกาใต้ล่าสุดก็คือประเทศไทยของเรานะคะแต่ยาเสพติดก็ยังคงเป็นตราบาปในญี่ปุ่นคนดังยังถูกจับได้ว่าใช้ยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นเหตุผลใดนะคะต้นสังกัดก็จะเลิกสนับสนุนทันทีประชาชนญี่ปุ่นเพียง 1.4% บอกว่าเคยลองกัญชาเทียบกับ กว่า 40% ในฝรั่งเศสแล้วก็ 50% ในสหรัฐ ถึงกระนั้นกัญชาก็มีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมาในเกือบ10ปี มีในปีก่อนนะคะมีการจับกัญชาได้สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ก็คือ 5,485 ครั้งในญี่ปุ่นนะคะและผู้กระทำความผิดส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นอยู่ในวัย 20 ต้นๆนะคะกระทรวง สาธารณสุข ก็ได้เตือนนะคะว่าสารที่เกิดขึ้นจากความผิดปกติขณะเสพอย่างเช่น THC ที่พบในกัญชาอาจจะลดทอนความสามารถในการเรียนรู้การควบคุมกล้ามเนื้อและอาจเป็น ความเสี่ยงต่อสุขภาพจิต เพื่อแก้ปัญหานี้ทางการจึงพยายามปิดช่องโหว่ที่ตั้งใจใช้เพื่อป้องกันไม่ให้เกษตรกรถูกจับกุมฐานสูดควันขณะปลูกกัญชาเพื่อทำเชือกจึงเท่ากับว่าในทางเทคนิคการเสพกัญชาในญี่ปุ่นยังถูกกฎหมายแต่การครอบครองมีโทษจำคุก5ปีต่อมาเพิ่มเป็น7ปีและอาจถูกปรับไม่เกิน2ล้านเยนถ้าเป็นการจำหน่ายนะคะหรือปลูกหรือลักลอบนำเข้าก็จะมีโทษรุนแรงกว่า กฎหมายควบคุมกัญชาของญี่ปุ่นเนี่ยมีใช้กฎหมายฉบับนี้มาตั้งแต่ปี 1948 ระหว่างการยึดครองของสหรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะคะ มิเรียม คิงส์เบิร์ก คาเดียอาจารย์ด้านประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแคโรไลนาผู้ศึกษา ยาเสพติดในญี่ปุ่นบอกว่าสหรัฐมองว่ากัญชาเป็นปัญหาและภัยคุกคามแม้การเสพจะมีจำกัดแล้วก็มีตราบาปอย่างมากกฎหมายที่เข้มงวดจึงสร้าง ปัญหาในชีวิตจริงพอล แมคคาร์ธีจาก The Beatles เคยถูกควบคุมตัวในญี่ปุ่น 9 วันในปี 2523 หลังพบกัญชาในสัมภาระของเขาอย่างไรก็ตามญี่ปุ่นไม่แตกต่างจากประเทศอื่นในเอเชียที่ใช้กัญชา ที่การใช้กัญชายังมีโทษหนักค่ะอย่างกรณีไทยแม้อนุญาตให้มีการครอบครองและปลูกกัญชาได้ภายใต้แนวทางการปฏิบัติอันซับซ้อนแต่ยังไม่อนุญาตให้ใช้เพื่อสันทนาการและแม้ญี่ปุ่นอาจจะอนุญาตให้ใช้ยาที่ทำจากกัญชาได้เร็วสุดในปีนี้แต่มีสัญญาณเล็กน้อยว่านักการเมืองหรือประชาชนจะสนับสนุนให้มีการผ่อนคลายกฎหมายเพิ่มขึ้นนะคะ นี่ก็เป็น ความเคลื่อนไหวและความคืบหน้าเกี่ยวกับสถานการณ์กัญชาที่หลายประเทศก็ยังคงระมัดระวังอยู่นะแม้ว่า จะยอมรับในประโยชน์จากการใช้สารสกัดที่มาใช้ในเชิงการแพทย์ก็มีประโยชน์แต่ว่าในการที่จะค่อยๆผ่อนปลนในการที่ระมัดระวังในกลุ่มคนที่ไม่ควรจะใช้ก็ยังต้องมีการจับตาดูกันต่อไปค่ะ มาดูความเคลื่อนไหวจาก Netflix กันบ้างนะคะ Netflix เนี่ยมีการประกาศ ปลดพนักงานเพิ่ม300คนค่ะเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายในช่วงที่รายได้หายไปค่ะ Netflix ประกาศปลดพนักงานเพิ่มอีก300คนคิดเป็น 3% ของพนักงานทั้งหมดหลังจากที่ปลดไปแล้วนะคะ150คนก่อนหน้านี้เพราะว่าสมาชิกที่เข้ามาเป็นสมาชิกของ Netflix เนี่ย ลดน้อยลงเป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปีนะคะ โดย Netflix ให้เหตุผลว่าเราเสียใจที่จะต้องปลดพนักงานอีกประมาณ 300 คนขณะที่เรายังคงลงทุนอย่างมากในธุรกิจนี้ เราตัดสินใจทำแบบนี้เพื่อให้ค่าใช้จ่ายสอดคล้องกับรายได้ที่ชะลอตัวลง เราขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่พวกเขาทำให้กับ Netflix แล้วก็กำลังพยายามอย่างหนักเพื่อสนับสนุนพวกเขาให้ผ่านพ้นการเปลี่ยนแปลงที่ยากลำบากนี้ เว็บไซต์สำนักข่าว CNBC รายงานว่าเมื่อเดือน ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย Netflix แจ้งเตือนบรรดานักลงทุนว่าจะปลดลดการเพิ่มรายได้ในช่วง 2 ปีข้างหน้า โดยนายสเปนเซอร์ นูแมน ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของ Netflix บอกว่า ระหว่างการรายงานผลประกอบการของบริษัทในเดือนเมษายน Netflix พยายามที่จะปรับลดค่าใช้จ่ายลงอย่างรอบคอบเพื่อให้สะท้อนความเป็นจริงของธุรกิจ แต่บริษัทยังมีแผนจะลงทุนครั้งใหญ่รวมถึงงบผลิตคอนเทนต์ประมาณ 1.7 หมื่นล้านดอลลาร์นะคะ นอกจากนี้เนี่ย Netflix ยัง ดำเนินการเพื่อปราบปรามการแชร์รหัสผ่านด้วยเช่นกัน โดยนอกเหนือจากครัวเรือนจ่ายค่าสมาชิกจำนวน 222 ล้านรายแล้ว ยังมีอีกประมาณ100กว่าล้านครัวเรือนที่ใช้บริการ Netflix ผ่านการแชร์บัญชีร่วมกันนะคะ นี่ก็เป็นความคืบหน้าของ Netflix ที่พยายาม <coughs> อย่างยิ่งที่จะผ่านช่วงที่ยากนี้ไปให้ได้นะคะ นี่คือทั้งหมดของเป็นเรื่องเป็นราวสัปดาห์นี้ค่ะ กลับมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ได้ใหม่ในเป็นเรื่องเป็นราวสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ดิฉันวัชรินทร์ คันธชาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการเป็นเรื่องเป็นราวได้ทาง FM 89.5 MHz รับฟังย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ www.radio.rmutt.ac.th และที่ทางแฟนเพจ Facebook วิทยุราชมงคลธัญบุรี